สวัสดีครับพี่
อืม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
แก๊งเรากำลังเข้าแก๊ปเลยครับพี่วันนี้ที่จะมาจัดระบบแต่ดันมาแบบมีปัญหากับการกินังก่อนครับ น้องน้องเราที่โดนแบนสองคนตอนนี้ปลดไปแล้วครับพี่คนหนึ่งรออีกคนหนึ่งครับ แล้วก็ตอนนี้สล็อตเราหายไปสามครับพี่ จะมีวิน ที่เอาออกสล็อตไปแล้วก็ อันนี่ออกแก๊งไปแล้วแล้วก็ อีกสล็อตหนึ่งก็คือพี่เจมส์ครับ ก็คือยังโดนแบนอยู่รอปลดครับพี่
อะไรนะพูดอีกทีดิ
พี่เจมส์สตาร์คเรียวครับ รอปลดแบนอยู่ครับ แล้วก็จะมีสล็อตของวินที่วินตายไปแล้วก็เลยออกสล็อตแล้วก็ อันนี้ครับออกแก๊งไปแล้วครับ
บอกได้ไงอะ
ก็ที่ผมคุยกับน้องเมื่อวาน เหมือนน้องจะบอกว่า ไม่อยากเป็นหมากรุกอะครับพี่น้องไม่มีความสุขประมาณนี้ครับ พวกผมก็อธิบายไปหมดแล้วครับ น้อง รับแรงกดดันไม่ไหวครับ แนวทางแบบ อุดมคติของน้องกับเรามันไปกันต่อไม่ได้ครับพี่ ก็เลยให้น้องกลับไปอยู่ในโลกที่สวยงามของน้องดีที่สุดแล้วครับ น้องจะได้ไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามมากมายไม่ต้องมานั่งทุกข์เครียดอะไรเงี้ยครับ
เคยเตือนไปแล้วไม่ใช่เหรอ อืม เคยเตือนไปยังเรื่องผู้หญิงอะ
ได้ครับ พี่เคยเตือนแล้วครับ
แล้ววันนั้นพูดว่าอะไรนะ
พี่บอกว่า ให้เด็ดขาดนะครับต้องอย่าให้ถึงมือพี่ครับ แบบว่าแก๊งไม่ใช่ ที่พี่เตือนผมตอนนั้นพี่บอกว่าแก๊งไม่ใช่แบบ แก๊งกูไม่ใช่สนามรักสักอย่าง อย่าให้ถึง อย่าให้ถึงมือพี่
มึงจำ มึงจำคำพูดกูไม่ได้เหรอ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
กูให้มึงทวนหนึ่งนาทีดิถ้ามึงจำคำพูดกูไม่ได้แม้แต่คำเดียวนะมึงโดนกู
ไม่อยากให้ เป็นขี้ปากคนอื่นด้วย แล้วก็รับน้องมาแล้วก็ต้อง ดูแลน้องครับ
ล่าสุดพี่บอกว่าอะไร
ถ้าเป็นล่าสุดพี่บอกว่า พี่ชอบน้องครับแล้วพี่ให้ผมดูแลน้องใช่ไหมครับ
อืม มึงดูแลเด็กกูไม่ได้วะ ฮะ มึงดูแลผู้หญิงคนเดียวไม่ได้นะ อืม
ผมดูแลเต็มที่แล้วครับพี่
ดูแลแบบไหนอะ ดูแลในส่วนของกู หรือว่าดูแลในส่วนของมึงอะ ฮะ
ดูแลใน part แก๊งแล้วก็ ส่วนของพี่ครับ แต่ ล่าสุดนี้ จะหนักหนักกว่ารอบอื่นนะครับ
แกอยากลอง แกงกูไม่เคยรับผู้หญิงนะ แต่เพราะมึงอยากลองไง เป็นไง อยู่ได้กี่วัน
ก็ประมาณเกือบเดือนครับพี่
ให้เวลามึงไปหาวิธีแก้ปัญหานี้มา เข้าใจปะ
ครับพี่
แล้วก็ ไปขับรถเล่นกันดีกว่าวะ